มาชำระหน่อย ผิดคำพูด มา เมื่อใดก็สัญญา เมื่อใดก็สัญญา มา มาแล้ว นั่งลง อู้กั๋น จะไปมีปัญหานัก จะไปทำตั๋วมีปัญหา คิงบ่ใจ้ละอ่อนแล้วนะ เข้าใจ๋ก่อ
เออ
คิงกึ๊ดว่าคิงเป๋นละอ่อนก่อตึงวันเนี่ย
ละอ่อนตี้ไหน แฮแก่คิงเหรอ
เข้าใจ๋ แต่หาว่าเนี่ย คิงกึ๊ดว่าคิงเป๋นละอ่อนกา
ฮะ บ่ได้กึ๊ด เฒ่าบ่ดีต๋ายแล้ว
อ้าว แล้วยังบ่มีกำกึ๊ด แล้วยังบ่มีกำกึ๊ดกำอ่าน
เออ เดี๋ยวมันเถอะ คนมันเฒ่ามันแก่แล้ว ขี้หลงขี้ลืมละ
ขี้หลงขี้ลืมแหมละ
เออ
จะไปเยียะอั้นนะ แหม นี่มัน เปิ้นว่าห้ามออกไปตี๋ 4 ตี๋ 5 เตียวไปเนี่ย คิง แล้วรถปัดคิงใหญ่ พอนี่
ฮาก็กั๋วต๋ายเหมือนกั๋นโลบะ ฮาไปหื้อมันปัดหยัง
อ้าว แล้วคุณออกไปอย่างเจ๊ามืด
เออ
สั้นกา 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 อย่า ใจ๋เย็น ใจ๋เย็น ไปเยียะทำตั๋วอย่างอี้ก่ะ มันเยียะบ่ถูกอยู่ตวยกั๋นน่ะ แล้วเปิ้นไปเซาะหา มีไหนบ่ฮู้ อ้าว ถ้าถามคิงใผมาฮับ แต่ว่า
ฮาบ่ฮู้
อ้าว อย่า อย่า อี้ ใจ๋เย็น ใจ๋เย็น ใผบ่ฮู้ อ้าว แล้วคุณไปตวยใผอ่ะ
ใผมาฮับ
เออ เออ เออ
ฮาเตียวไปคนเดียว
เตียวไปคนเดียว
เออ
อ้าว แล้วแต่ว่าซ้อนรถใผตี้เป๋นยาม อ้าว มีคนรายงานถ่ายรูปมาตวย อ้าว
บอกไอ้ยาม ตี้มันเป๋นยามอะ
อ้าว ปี้มันเป๋นยามเน่อ ใจ๋เย็นปี้ อ๋อ แต่ว่านี่นะ
เออ
ซ้อนไปตวยใผ ไอ้คนตี้มันเป๋นยาม แล้วแต่ว่าดื่มเหล้าผสมเบียร์แม่นก่อ วันนี้เถิงบ่ลุก แม่นก่อว่าบ่แม่น บอกมาห้ามโกหก บ่เอา ผมบ่
กิ๋นเหล้า
กิ๋น โอ้ย แล้วเบียร์เหรอ ใส่
เบียร์กระป๋อง
ตึงเหล้าตวย
เออ
แล้วยังวันนี้ยังมาหลับเหมือนเปิ้นโดนบุบอั้นล้ำเหลือ อย่า อย่า ใจ๋เย็น ก็หาบอกว่าใจ๋เย็น เออ ใจ๋เย็น อย่า อ้าว แล้วบ่าเดี่ยวนี้อู้บ่ดาเนี่ย สัญญากับผมประมาณกี่รอบ
โอ้ หลายรอบแล้วเบ้ย
อ้าว แล้วยังเยียะบ่ได้
เออ
อ้าว อ้าว
แล้วยังไปอยู่
อ้าว
แล้วยังไปอยู่
ใจ๋เย็น ใจ๋เย็น บ่ใจ้ แล้วยังเยียะบ่ได้ แล้วอี้มันเปื่อยสัญญาอะหยัง อย่า อย่า ใจ๋เย็น เพ่กั๋นลายเพ่ ตัดหัวมันหั้นกะ ใจ๋เย็น ใจ๋เย็น อ้าว แล้วคุณมาเยียะอี้มันบ่ถูกนะ
แม่น หาผิด
อ้าว ผิดแล้วอี้ต้องเยียะใหญ่อะ
ผิดแล้วนี่ใด
แล้วนี่ใหญ่ คุณผิดแล้วนี่ใหญ่
คนนี้ใด ไปอันตี 5 บบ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 เนี่ย
อย่างเอี้ย
ใจ๋เย็น เพราะว่าใจ๋เย็น บ่ใจ้ละ บ่ใจ้ละ เฮาอย่างเงี้ยใหญ่กั๋นดี ในเมื่อมันบ่อยู่ในกฎในกติกา มาค่ำมาคืน หรือว่าแจ้งกั๋นตึงว่าบ่หื้อเตียว เรื่องเหล้านี่เปิ้นก็ตึงบ่หื้อกิ๋นไป 7-8 เดือนมาแล้วอะ ร่างก๋ายตั๋วดีมาแล้วอะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้ปิ๊กไปกิ๋นแหมแล้วเป๋นนี่ใหญ่ มันจะโทรมก่ะ ผ่อสั่นอย่างๆ อย่างๆ ฮะ ปิ๊กมาปอเดิกปอเดินน่ะ ถ้าบ่ไปฮับนี่บ่ปิ๊กเนาะ หมายความว่าอั้นเนาะ
เออ
ฮะ
ใส่ไปฮับ จะเยียะมาส่ง
เฮ้ย อย่า ใจ๋เย็น กิ๋น ใจ๋เย็น ไปเยียะ ไปเยียะ เออ คนเฒ่า บ่ใจ้ก่อนเนี่ย แล้วแต่คืนมีอุจจาระใส่กางเกงตวย อ้าว
อย่างอั้น
เอา ใจ๋เย็น
อย่างอั้น
อันนี้โขดนะ
เต็มเตี้ยวอะ
อันนี้โขดเลย โขดเลย อันนี้โขดเลย
เป๊กอะ
เพราะว่ามันตวยเซาะหา ตะวาไปเซาะหาแถวอยุธยาปู๊น บ่ปะ
มันไปหยังปู๊น ฮะ ไปหยังอยุธยา
ไปไหน
ใจ๋เย็น ฮะ มันไปแถวอยุธยานะ เซาะหาคุณนะ ละปูนมันก็ไป ลำปาง แป้ น่าน อุตรดิตถ์ เจียง ไปหมด สุโขทัย พิษณุโลก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์
มันเตียวไปอะ
เซาะหาคุณแน่
กิ๋นหยังบ่หลวก
กิ๋นไปอั้นก่ะ ไปเนี่ย มันเนี่ย มันเสียเปิ้นเนี่ย ผ่อเตียวอะ ตะวาหงอกยังดำอยู่อะ ผ่อมันเตียวเซาะหิงหงอกบ่ขาวหมดอะ ไปอู้เล่น เออ
ตลกอี้
เอาละ
เสียค่ารถเต้าใด
แน่ แม่น
เต้าใด คิงมีตังค์เต้าใด คิงเสียค่ารถ คิงไปกี่จังหวัด
ก็กู้จังหวัดอะ ไปเซาะหา
คิงใหญ่ไป
มันไปเซาะหา
ขึ้นรถไปอะ
ไปเซาะหาแต๊นะ นี่บ่ใจ้อู้เล่นเนอะ ผมบ่ใจ้กู้เล่นลุงชัยเนอะ ผมบ่ใจ้กู้เล่น
เจื้อ
บ่เจื้อได้ยังไงก็มันขึ้นรถเซาะหา ตั้งแต่ว่า 120,000 เสี้ยงหมดลึง
เออ
ก้ามันขึ้น
ตังสมาชิก
เอาอย่างมันบ่
ตังสมาชิก
พอมันเตียวไปหนองหอยอะ มันเตียวไปไหน
ตังสมาชิก อุ้ยผมเหรอ
ใจ๋เย็น
แค่หา ใจ๋เย็น เผาไปเนี่ย
ใจ๋เย็น
เนี่ย เอาไปขึ้นรถเซาะหาคุณน่ะ ผมไม่ได้ใจ๊สักบาทอะ
เออ แม่น ถูกต้องนะ ถูกต้อง
เอาขึ้นรถไปเซาะหา
แม่น แม่น
อ๋อ
ไอ้ นะ ไอ้เหี้ย พอจ้ะ ใจ๋เย็น นี่ใหญ่ดีนะ เอาพี่ใหญ่มา เอาใส่กำบ่ มัน อันนี้มันใจ้ มัน อันนั้นมันได้ตี๋คุณสักกำด้วยนะ มันจะ
ยังนะ ยังนะ
ยังเลย ยังบ่ได้โดนทำโทษเลย คือเสมทำโทษอย่างกำบ่
เอาเลย
มันแน่นอน
เออ
เนาะ
เออ
เอาไป
เฮาก็บ่อยากแปะเปื้อนมือวะ
มา
เออ จบข่าว วันนี้ห้ามไปเนอะ ห้ามแอ่วเนอะ
เออ
ฮะ เอา ขอโทษก่อน ขอโทษ
ขอโทษ
เอ๊ะ
ต่อไปเหรอ
ห้ามบ่ไปละ
ถ้าไปแหมกำเหรอ
ถ้าไป เออ ถ้าไปใหญ่
ถ้าไปแหมกำเหรอ
กำนี้บ่ต้องใจ๊นี่ ใจ๊หลักคุยตี๋เลย
ถ้าไปแหมกำเหรอ
โอเค โอเค ไป